คุณแม่เป็นคนบางนกแฝกสมุทรสงครามอากงอาม่าเป็นคนทำสูตรมาจากแต้จิ๋วนั่นแหละเพราะอากงเขาเก่งเรื่องอาหารสมัยก่อนอยู่บ้านนอกก็จะทำโต๊ะจีนส่วนมากคนจีนจะเป็นครอบครัวใหญ่อยู่ด้วยกันเงี้ย
ใช่
คุณพ่อก็เป็นมาจากตรงนั้นครับ
วันหนึ่งเนี่ยคือทำเยอะสุดประมาณกี่ลูกคะ
อ๋อถ้าเป็นวันธรรมดาก็ประมาณ 500-600 ใบครับถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะนิดนึง 1,000 กว่าใบก็น่าจะตกประมาณ
เออ เท่าไหร่
1,200 ถึง 1,500 ใบครับ
1,500เลยเหรอ
ครับผม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Foodie Girl นี่ไอเดียนะคะ
พี่ก้อยค่ะวันนี้พี่ก้อยกับไอเดียนะคะมาอยู่เขตจอมทองแล้วก็ร้านที่เราจะมากินกันวันนี้นะคะเขาจะอยู่ปากซอยถนนวุฒากาศ38ค่ะ
อ๋อ ฝั่งธนใช่ไหมแม่
ใช่ฝั่งธนเนี่ยคือของกินเยอะมากเลยอ่ะพี่ก้อยก็จะค่อยๆตามเก็บไปทีละร้านนะคะ
แล้วทำไมเราถึงเลือกมาร้านนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะร้านนี้นะคะแค่เห็นภาพก็ถูกใจช่อง Foodie Girl แล้วนะคะโดยเฉพาะชื่อร้านเขาเนี่ยคือสะดุดตาพี่ก้อยมากๆเลยอ่ะ
แต่ก่อนจะไปนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ก้อยกับไอเดียคนละ1ไลค์ค่ะแล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าทำครบหมดแล้วไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เฮียสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้อยค่ะเฮียชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ สัญญาครับ
นึกว่าชื่อยิ้มหน้ายิ้มมากเลยค่ะ
<laughs>
ชื่อร้านเฮียว่าอะไรคะ
อึ้งเลียงเสงครับคนส่วนมากจะเรียกร้านเสื้อกล้ามครับ
ค่ะง่ายกว่านะคะร้านเฮียเปิดปิดกี่โมงคะ
ช่วงเช้านี่ซาลาเปาเราก็จะมีตั้งแต่ 8:30 นถึงบ่าย 2 แล้วไปรอบเย็นก็คือจะ
ค่ะ
4:30 นถึง 3 ทุ่มครับวันอาทิตย์เปิดทั้งวันหยุดวันอังคารอยู่ทุกวันอังคารครับ
วันเดียว เลยวันอังคารร้านเฮียสัญญาเนี่ยเป็นร้านข้าวต้มกุ้ยหรือร้านอะไรคะอาหารตามสั่ง
ครับผม ไม่เชิงฮะ
เออ
ข้าวต้มเราไม่มีเราขายเป็นแต่ข้าวสวยจะพูดว่าไงดีมันจะเหนือกว่าอาหารตามสั่งนิดนึง
โอ้โห จริงเหรอ
ไม่อะไรอะก็เรียกอะไรมันจะมีหลากหลายกว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
เช่นมีอาหารจีนด้วยอย่างปลาเก๋าราดพริกตัวใหญ่ไส้หมูทอดกรอบกระเพาะปลาน้ำแดงเราก็มีหัวปลาต้มเผือก
ค่ะ ค่ะ
ที่ลูกค้าชอบมากก็ปีกไก่ยัดไส้
อ่าค่ะ
ครับก๋อยจ้อปูปอเปี๊ยะ
โหโอ้โห
มีหลากหลายครับหลากหลายครับ
อันนี้มันเหมือนภัตตาคารเลยนะเฮีย
มันอยู่กึ่งกลางระหว่างตามสั่งกับภัตตาคาร
อ๋อค่ะสั่งราดข้าวได้ไหมคะ
ครับ เยอะมากราดข้าวตอนนี้อาหารจานเดียวขายดีมากครับ
เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
อ๋อ55 บาท60 บาท
ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าสั่ง70 บาทอะไรอย่างเงี้ยอย่างกะเพรากุ้งไข่ดาวเนี่ย70 บาท
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นข้าวผัดหมู55 บาท
ค่ะ
ข้าวผัดปูเราขาย60 บาทเอง
60 บาท
ข้าวผัดปูขายดีมาก
อิ่มหรือเปล่าคะ
คุณก้อยกินไม่หมด <laughs> ครับ
อันนั้นแน่จริงเหรอ แล้วนอกจากอาหารตามสั่งที่เหนือกว่าอาหารตามสั่ง <laughs> มีอะไรคะ
ก็ ซาลาเปาเนี่ยแหละครับ
ซาลาเปาเนี่ยเฮียมาวางไว้ให้ค่ะ
ที่คนมาซื้ออยู่ประจำเนี่ยฮะก็คือซาลาเปาเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ มีไส้อะไรบ้างคะ
มันมีทั้งหมด6ไส้นะ
อ่า
ที่มาอันดับหนึ่งเลยก็หมูสับไข่คู่ที่เขาเรียกไข่คู่เพราะว่าเราจะมีไข่พะโล้ด้านในแล้วก็มีไข่เค็มอยู่ด้านนอกด้วย แล้วก็หมูแดง
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเผือกกวนใส่แปะก๊วย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นถั่วงาดำแล้วก็จะมีไส้ครีมแล้วก็ถั่วกวน6ไส้
ใบละเท่าไหร่คะ
20 บาททุกไส้ครับ
ทุกไส้เหมือนกัน
เหมือนกันหมด
อ้าวแล้วไส้ที่มีไข่มันก็คุ้มกว่าดีอ่ะเฮีย
ไม่ครับคิดแล้วมันพอๆกันนะ
ค่ะ
ต้นทุนพอๆกันเลยอ่ะฮะ
แล้วไส้อะไรขายดีสุดคะ
บอกไม่ได้แล้วแต่คนชอบแต่จริงๆก็คือหมูสับไข่คู่เนี่ยจะเยอะสุด
ค่ะ ตอนก้อยมาถึงร้านอ่ะก้อยเห็นแบบทีมงานนั่งกันนัวเลยวันหนึ่งเนี่ยคือทำเยอะสุดประมาณกี่ลูกคะ
ครับ อ๋อถ้าเป็นวันธรรมดาก็ประมาณ 500-600 ใบครับถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะนิดนึง1,000 กว่าใบก็น่าจะตกประมาณ
เท่าไหร่
1,200 ถึง 1,500 ใบครับ
1,500เลยเหรอ
ครับผม
เห็นป้ายหน้าร้านน่ะมีเขียนว่าเสื้อกล้ามร้านเสื้อกล้ามด้วยทำไมถึงเรียกว่าร้านเสื้อกล้ามคะ
คุณพ่อผมป้าผมอ่ะเขาเป็นคนจีนมาจากเมืองจีนนี่แหละเวลาเขามาทำกับข้าวอ่ะคนจีนก็จะแต่งตัวตามสบายๆนะก็จะใส่เสื้อกล้ามคนก็เลยเรียกร้านเสื้อกล้ามคือเป็นเสื้อกล้ามเต็มตัวนะแบบบางๆอ่ะน่าจะทาอาหารคู่มั้ง
เออ ค่ะ ฐานคู่ใช่ไหมเชื่อว่าคนสมัยก่อนก็ใส่ยี่ห้อนี้ไม่รู้ปัจจุบันยังมีอยู่ไหมนะคะ
<laughs> ใช่ใช่ น่าจะมีนะ
ค่ะอ๋อก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเสื้อกล้าม
ร้านเสื้อกล้ามภาษาจีนเรียกยากนะ
เออใช่
เรียกร้านเสื้อกล้ามง่ายดี
ค่ะแล้วอย่างอึ้งเลี่ยงเสงเนี่ยค่ะแปลว่าอะไรคะ
อึ้งนี่คือแซ่
อ่า
ผมจะแซ่อึ้งไง
ค่ะ
เลี่ยงเสงนี่คือเป็นชื่อพ่อเป็นชื่อจริงคือนายเสียเสงเขาก็จะมาปรับเป็นชื่อร้านอึ้งเลี่ยงเสง
อ๋อแล้วร้านอึ้งเลี่ยงเสงนี่เปิดมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ปีนี้เข้าปีที่57ครับจำได้เพราะว่าตอนน้องสาวเกิดน้องสาวต่อจากผมเนี่ยตอนนี้เขาอายุ57ไงก็เลยจำได้ครับผม
ค่ะ อยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดเลย
อ๋อไม่ใช่ครับคือรกรากจริงๆอยู่ต่างจังหวัดคุณแม่เป็นคนบางนกแฝกสมุทรสงครามซาลาเปาก็เริ่มจากที่นั่นแหละครับอากงอาม่าเป็นคนทำสูตรมาจากแต้จิ๋วนั่นแหละอากงมาจากแต้จิ๋วก็ทำซาลาเปาขาย
ก็คือเอามาจากจีน
ใช่ครับเรามาปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะอากงเขาเก่งเรื่องอาหารสมัยก่อนอยู่บ้านนอกก็จะทำโต๊ะจีนคุณพ่อเป็นลูกเขยใช่ไหมก็อยู่ด้วยกันมาอยู่ส่วนมากคนจีนจะเป็นครอบครัวใหญ่อยู่ด้วยกันเงี้ยคุณพ่อก็เป็นมาจากตรงนั้นแล้วก็แยกมาเปิดเองพอมีครอบครัวมีลูกเยอะขึ้นก็มาแยกมาเปิดเองครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ มาครบหมดแล้วค่ะกำลังดูราคาคำนวณราคาอยู่ <laughs> เดี๋ยวตังค์ไม่พอจ่ายเขา มาเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพี่ก้อยสั่งอะไรบ้างนะคะมาไอเดียยกก่อนเลยเอาจานไหนก่อนดีคะเอาตามใจไอเดียเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นไฮไลท์ของร้านเขาเลยนะคะคือปีกไก่ยัดไส้เขาขายชิ้นละ60พี่ก้อยมา3คนก็สั่ง3ชิ้นก็คือ180นะคะจานที่2โต๊ะข้างๆบอกว่าห้ามพลาดจานนี้เพราะว่าอร่อยมากและอร่อยไม่เหมือนใครเดี๋ยวมาลองดู
อื้อหือ
ไส้หมูทอด120บาท
ได้แอบกินไปชิ้นหนึ่งแล้วค่ะ
ให้เยอะมากอ่ะถัดมานะคะอันนี้ตอนแรกทางร้านเขาเชียร์ให้พี่ก้อยกินเป็นตัวแต่พี่ก้อยขอแบบนี้ดีกว่าเนอะปลาเก๋า3รสแบบเป็นเนื้อนะคะ200บาทค่ะแล้วก็
โอ้โห
<laughs> อันนี้อลังการมากเลยพูดไม่ออกเลยค่ะอันนี้คือผัดหมี่ฮ่องกง200เชื่อไหมเดียเวลาไปกินเยาวราชอ่ะ200อ่ะคือตัดเป็นเค้กอ่ะได้แค่เสี้ยวเดียว
<laughs>
<laughs> ตัดเป็นเค้ก4ชิ้นอ่ะถ้าอยู่เยาวราชนะ
แต่นี่มาแบบจานอื่นไม่ได้เกิดเลยนะเนี่ย
ขโมยหมดเลยใช่ไหมซีนเซินแล้วก็จานนี้นะคะเฮียเขาเชียร์เลยเขาบอกว่าผัดเต้าหู้ถั่วงอกกุ้ยช่ายขาวหมูสับ90บาทแล้วก็อันนี้เห็นเขากองสุ่มไว้เยอะมากเลยคือผัดหอยลายค่ะผัดหอยลาย120บาทค่ะ อันนี้นะคะยำสามกรอบเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่กินเผ็ดเลยเนอะ150บาทค่ะสุดท้ายค่ะอันนี้คือหม้อไฟซุปเปอร์รวมมีทั้งขาไก่ปีกไก่แล้วก็น่องไก่120บาทเท่านั้น
อ๋อแล้วเราไม่กินซาลาเปาเหรอคะ
ซาลาเปาเดี๋ยวเอาไว้ตอนจบแต่ว่าถ้าตอนจบอิ่มแล้วมาดูกันอีกทีหนึ่ง <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มมื้อเย็นกันเลยค่ะหม้อแรกเลยคือซุปเปอร์ไก่
ค่ะ ซุปเปอร์ไก่
เดี๋ยวมาชิมกันนะคะมา ซดน้ำเลย โอ้ยอร่อย เผ็ดเกินไปไหม
โอ้เผ็ดเข้าคอเลย
คือเข้มข้นเลยนะคะมีครบรสเลย4รสอะเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานนี่แทบไม่แตะเลยนะคะคือหอมด้วยอย่างเงี้ยไปต่อได้เลยนะไอเดียว่าไหมถ้าเจอถ้วยแรกเป็นอย่างเงี้ยนะคะ
แกเลี่ยนได้เลยค่ะ
แก้เลี่ยนได้เลยนะ <laughs> ตากล้องจ้าคือเขากลัวเขาว่าอยู่ซ้ายมือเนี่ยแล้วเขาก็จะผัดแบบไฟลุกไฟลุกควันลุกควันลุกตลอดเลยนะ
ได้บรรยากาศสุดๆ
ได้บรรยากาศสุดๆจานที่2นะคะต้องเป็นจานขายดีของร้านนั่นคือไส้ทอดชูให้ดูนี่เลยชิ้นประมาณนี้นะคะนี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้ กินเลยยังไม่ต้องจิ้มชิ้นนี้
ยังไม่จิ้มนะคะ
โอ้โหกรอบเนอะเป็นความกรอบบางๆอ่ะเนอะ
มันจะมีชิ้นที่กรอบมากๆอยู่จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวกินกันนะคะ แบบกรุบๆ
โหอร่อยอร่อยเลยอ่ะ
มีรสปะ
รสเค็มๆมันๆอ่ะแล้วก็ไม่อมน้ำมันอ่ะที่สำคัญคือไม่มีกลิ่นเหม็นหืนน้ำมันเลยอ่ะโหดูชิ้นนี้ดิ รู้เลยอ่ะคล้ายๆหนังไก่กรอบเลยดูดิ ให้ดู กินเล่นได้เลยเย็นๆใจเนี่ยอันเนี้ยดูดิกรอบไหมมาวัดระดับความกรอบ โอ้โห
ของไอเดียกรอบมากเลยอะ
ยิ่งกว่ากินเลอีกนะความกรอบของมันเนี่ยโอ้โหแล้วมันอร่อยมากเลยอ่ะ น้ำจิ้มเค็มๆหวานๆนะอันนี้ให้ตากล้องค่ะแล้วก็ เดี๋ยวมากินหอยลายผัดกันนะคะผัดพริกเผาเหมือนปกติเนี่ยแหละค่ะนี่เลย
ส่วนของไอเดียเต้าหู้เหลืองผัดถั่วงอก
แล้วมีกุ้ยช่ายด้วยใช่ไหม
ค่ะกุ้ยช่ายขาว
มีเนื้อสัตว์ไหม
มีหมูสับค่ะ
โอเคเดี๋ยวลองกินกันเลยนะคะ
ของไอเดียนี่โดนใจมากเลยค่ะจานนี้
อันนี้กินเล่นได้เลยเหรอเดียว
กินเล่นได้เลย อ่ะปารู้ป่ะถั่วงอกนี่คือฉ่ำทุกชิ้นเลยนะ
เหลือให้แม่บ้างได้ไหม
ขอคิดก่อนแล้วกัน
ส่วนของพี่ก้อยนะคะมันก็คือหอยลายผัดพริกเผาแต่หอยเขาจะตัวใหญ่แล้วก็ไม่มีกลิ่นดินกลิ่นทรายกลิ่นอะไรเลยนะคะเราผัดมาเข้มข้นมากๆเลยค่ะขอแม่ชิมบ้างเป็นจานโปรดของเราเหมือนกันนะเนี่ยจานนี้ดูดิดูดิดูเต้าหู้ดิโอ้โห ชิ้นใหญ่ๆเลยอ่ะกรอบไหมผิวมัน
เป็นนุ่มๆค่ะ
อร่อย
ถั่วงอกอบอวบฉ่ำน้ำ สุดยอด
อุ่มๆเลยนะ เมนูไฮไลท์ปีกไก่ยัดไส้นั่นเองอ้าว
ว้าว
เป็นอย่างนี้เหรอโอ้โหหั่นมาเสร็จสรรพเลยค่ะดูดิดูเห็นไส้ในเลย กิน โหชิ้นใหญ่มากเลย
เพราะมันเป็นอย่างนี้แล้วกินง่ายดีเนาะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ คือชิ้นเต็มคำเลยอ่ะให้ดูค่ะซูมดู แล้วก็หนังมันอ่ะ crispy กรอบเลยอ่ะเป็นความกรอบแบบละเอียดด้วยนะคะแล้วก็รสชาติเนี่ยคือจะมีความเป็นสามเกลอนำเลยนะคะรสดีค่ะไม่เค็มเกินไปร้านนี้ทำไม่เค็มเกินไปค่ะแต่น้ำจิ้มดูเหมือนเป็นน้ำจิ้มเทจากขวดปกติหรือเปล่าเนาะ
เอาหมดแล้วเหรอ
กินได้ทั้งชิ้นเลยอ่ะ โหแม่ว่าจานนี้เด็กๆชอบเนอะว่าไหมสำหรับจานนี้นะคะยำสามกรอบค่ะเดี๋ยวมาดูนะว่าสามกรอบมีอะไรบ้าง ของไอเดียอะไรคะ
หมูแผ่นค่ะ
หมูแผ่นใช่ไหมคะแล้วก็จะมี กระเพาะปลานะคะแล้วก็จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็รวมกันเป็นสามกรอบพอดีเลยค่ะ ตองสาม ตองอันนี้เหนียวอ่ะ
อาจจะทิ้งไว้สักพักแล้วก็เลยซึมน้ำเข้าไปก็เลยค่อนข้างเหนียวแล้ว
ไม่ค่อยกรอบไม่ค่อยกรอบจานนี้นะคะโต๊ะข้างๆก็เชียร์บอกต้องกินให้ได้เลยบอกว่าปลาสามรส
โต๊ะข้างๆนี่เป็นสายสืบปลอมตัวมาเปล่าเป็นหุ้นส่วนนะเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน นี่เราตามรอยเขาหมดเลยเนี่ยดูดิเนื้อปลาเป็นชิ้นๆนะคะไม่ได้เป็นตัวนะคะปลาเก๋าใช่ไหม ใช่ ลองกินเลยครับ ชิ้นใหญ่ รสเป็นไง
เนื้อนุ่มกินได้ทั้งชิ้น
สำหรับจานนี้นะคะจะครบ3รสตามชื่อเขาเลยคือมีเปรี้ยวหวานเค็มเนาะแล้วก็เขาจะใส่พริกอะลงมานิดๆนะคะเป็นพริกขี้หนูประมาณอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยจะทำให้มีความเผ็ดอยู่ด้วย ตัวเนื้อปลาจะมีผิวกรอบๆและเนื้อข้างในนุ่มแน่นนะคะแต่ที่ชอบมากๆเลยคืออะไรรู้ไหม
อะไรนะฮะ
เนี่ยเส้นๆอย่างเงี้ยมันคือขิงซอยที่พ้อเขาใส่มาแล้วเวลาเรากินน่ะไปโดนมันน่ะมันจะทำให้รู้สึกว่าเราไม่เลี่ยนแล้วมันมีความหอมชอบมากเลยตรงนี้น่าจะเป็นเสน่ห์ของจานนี้เลยค่ะ
โอ แล้วก็เผ็ดกำลังพอดีไม่ได้เผ็ดมาก
โอเค พรุ่งนี้เป็นวันเกิดแม่แม่ได้กินผัดหมี่แล้ว
กินแล้วอายุยาวหมื่นปี
ตามหลักจีนเลยใช่ไหมแล้วก็อาหารจีนของที่นี่เขาจะเป็นสไตล์จีนแต้จิ๋วด้วยเนาะนี่ได้แล้วนะคะเส้นหมี่ของเขาจะเป็นเส้นเล็กๆนะคะอย่างเงี้ยค่ะ
รู้ไหมคะเขาบอกว่ากินอันเนี้ยห้ามกัดให้ขาด
อ้าวเหรอแล้วทำยังไงอ่ะ จะหมดไหมวันนี้ <laughs> ลากไปเรื่อยเลยไปถึงนู่นแล้ว ผัดหมี่ฮ่องกงของที่นี่นะคะ เส้นหมี่เขาจะเป็นเส้นเล็กๆนะคะ แล้วเขาจะมีความเหนียวหนุบนุ่มเลยนะคะ แล้วก็เขาจะปรุงรสมาประมาณกลางๆอ่ะ ถ้าใครเคยกินเจ้าดังที่เยาวราชอ่ะ รสจะอ่อนกว่าเจ้าดังที่เยาวราช แต่ว่าตอนเขาเสิร์ฟมาใหม่ๆอ่ะ เชื่อไหมทุกคน คือมองเห็นปุ๊บแล้วรู้เลยอ่ะว่าต้องอร่อยอ่ะ คือด้วยภาพลักษณ์ของเขาความฉ่ำๆเยิ้มๆมันๆอ่ะ แล้วที่สำคัญคือ200 บาทให้โคตรเยอะเลยอ่ะ ดูดิ อย่างที่บอกไปตอนต้นน่ะคือถ้าพี่ก้อยแบ่งเป็นเค้ก4ชิ้นน่ะ ถ้าเป็นที่เยาวราชแล้วนะคะ200อ่ะจะได้แค่เสี้ยวเดียวของอันเนี้ยเศษ1/4ของอันเนี้ย อันนี้คือหนักมาก <laughs> ไม่รู้ว่าจริงๆเฮียทำให้คนอื่นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยดูดิ เผื่อท้องไว้กินซาลาเปานะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นกับซาลาเปาสุ่มกันนะคะตะกี้เฮียเขาบอกแล้วว่าหน้าไหนเป็นหน้าไหนแต่บอกตรงๆเลยว่าจำไม่ได้ เดี๋ยวมาสุ่มดูนะเขากำลังฮิตกันนะ
ได้ค่ะ
อ่ะไอเดียเอาไหน
เดี๋ยวเอานี้ค่ะ
แม่ขอเอาอันนี้นะคะตากล้องอันนี้แล้วกันนะโอเคไหม
โอ้โหร้อนร้อนร้อน
อันนี้ไม่รู้หมูสับหรือหมูแดงนะเดี๋ยวแกะให้ตากล้องก่อนนะคะ
ของไอเดียเป็น โอ้
โอ้ยถูกต้องเลยเลือกไว้ใช่ไหม
งาดำค่ะล็อกหวยไว้แล้ว
เฮียเขาบอกว่าไส้นี้กำลังฮอตเลยขายดีมาก best seller เลยรู้ป่ะ
จริงเหรอ
ลองกินดูดิอร่อยป่ะ
เป็นแบบร่วนๆนะอร่อยมากอะ
เนื้อเนียนไหมคะ
ร้อนเนี่ยเลยค่ะ
อันนี้ของพี่ก้อยนะคะพี่ก้อยเลือกเป็นเผือกแปะก๊วยนะคะ ถูกต้องด้วยจริงๆดู เขาทำหน้าน่ารักดีเนอะไอ้เผือกแปะก๊วยเนี่ยมันจะเป็นเผือกกวนนะคะนี่ดูเลยค่ะ
ตอนปั้นๆแล้วเรียงกันเยอะๆนี่น่ารักมาก
ใช่
เขาปั้นเก่งมากเลยนะคะ
ไส้เผือกกวนเนี่ยคือเนื้อเนียนนุ่มเลยนะคะแล้วก็หวานกำลังดีไม่ได้หวานแสบคอนะคะส่วนตัวเนื้อซาลาเปาอ่ะที่เขาบอกว่าเป็นสูตรเฉพาะของเขาอ่ะ เนื้อเหนียวนุ่มค่ะไม่กระด้างข้อดีของซาลาเปาเขาว่าขายของให้เขาหน่อยเขาบอกว่าถ้าเอาซื้อไปแล้วไปเก็บอะแล้วเอามันนึ่งใหม่อะยังได้ความอร่อยเกือบ 100% เลยเหมือนซื้อจากร้านเลยอะ
อ๋อไอเดียกินแล้วเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงขายดีไอเดียไปดูโรงงานที่เขาอบอยู่ข้างหลังอะเรียกว่าอบปะนึ่งใช่ไหม
ใช่
เยอะมากเลยนะแล้วเดียถามเขาว่าขายหมดจริงเหรอเขาบอกขายหมดเลย
โอ้
ทั้งหมดนั่นน่ะ
สำหรับร้านอึ้งเลี่ยงเสงหรือร้านเสื้อกล้ามอ่ะชื่อเล่นของเขาคือเสื้อกล้ามนะคะถ้าใครดูมาถึงตรงนี้อย่าเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นร้านข้าวต้มกุ้ยนะคะเพราะว่าเขาไม่ใช่ร้านข้าวต้มกุ้ยเนื่องจากว่าเขาไม่มีข้าวต้มขายค่ะเมนูที่ก้อยสั่งมากินวันนี้นะคะหน้าตาอาหารโดยรวมอ่ะมีลักษณะเหมือนจีนโบราณนะคะแต่สำหรับรสชาติอ่ะจะถูกนำมาปรับให้มีความเข้มข้นขึ้นตามยุคสมัยแล้วก็ที่คนในพื้นที่ชอบกินนะคะพี่ก้อยว่าที่ร้านเขาเปิดถึง3 ทุ่มเนี่ยคิดว่าตอนเย็นๆน่ะน่าจะมีพวกนักดื่มขาประจำอ่ะมานั่งกินกันทุกวันน่ะเพราะว่าพี่ก้อยเห็นเขาเตรียมโต๊ะไว้หลายชุดเลยค่ะส่วนราคาของแต่ละจานเนี่ยถ้าเทียบกับปริมาณแล้วอ่ะพี่ก้อยคิดว่าค่อนข้างคุ้มมากๆเลยค่ะ
แต่วันนี้เหมือนเรามางานแต่งโต๊ะจีนเลยนะ
<laughs> คือบรรยากาศอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ภัตตาคารจีนนะแต่อันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยหน้าตาภัตตาคารจีนเลยอ่ะ กินอิ่มแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะที่กินเป็นเพื่อนพี่ก้อยกับไอเดียชอบซาลาเปาไส้อะไรลูก
ไส้หมูค่ะแต่คงกินไม่ไหวและอิ่มมากเลยค่ะ
แม่ชอบอะไรรู้ไหม
อะไรเหรอคะ
แม่ชอบภาพถ่ายที่แม่ถ่ายเก็บไว้อะเดี๋ยวเอาไปแต่งให้เก่าๆนะเท่มากเลยอะค่ะอย่าลืมไปตามพวกเราต่อได้ที่ไหนคะ
Facebook Instagram TikTok แล้วก็ Lemon8 Foodie Girl ค่ะ
ใครมีร้านเด็ดร้านอร่อยร้านตำนานอะไรแนะนำมาเลยนะคะขอดูรีวิวนิดนึงนะคะแล้วก็จะตามไปกินค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย